สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องเรียนครูติ๊กทุกท่านครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมของนักเรียนนักศึกษานะครับ บางท่านก็อาจจะว่างๆนะครับครูติ๊กก็เลยอยากจะเชิญชวน ให้เรามาเพิ่มพูนทักษะวิชาชีพใหม่ๆกันในยามที่ว่างหรือช่วงที่ปิดเทอมนี้นะครับ วันนี้ครูติ๊กจึงขอนำเสนอเว็บไซต์ที่ ช่วยสอนออนไลน์หรือ training ออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับทักษะวิชาชีพนะครับมีทั้งหมด สิบหก สาขาวิชาชีพเจ๋งๆในพศนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆและก็นักเรียนนักศึกษาที่ว่างๆอยากจะเรียนรู้ทักษะวิชาชีพแบบใหม่ๆบ้างนะครับก็ลองเชิญชวนเข้ามาที่เว็บไซต์ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานได้เลยนะครับเดี๋ยวครูติ๊กจะพาไปแนะนำทั้ง สิบหก สาขาวิชาชีพมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะไป เรียนออนไลน์กันนะครับเราก็ฝาก ห้องเรียนครูติ๊กด้วยนะครับช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอนักเรียนนักศึกษาและก็เพื่อนๆสมาชิกห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ช่วยกดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วเราไปพบกับ training ออนไลน์ในเว็บไซต์ของ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานกันได้เลยครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับในส่วนของ training ออนไลน์ของ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนั้นนะครับให้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์เข้ามานะครับในช่องค้นหาหรือช่อง ยู อาร์ แอล นะครับให้พิมพ์คำว่า กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเลยนะครับจากนั้นกด Enter ก็จะเข้ามาสู่เนี่ยครับ บนสดนะครับหน้าเว็บจะเป็นเว็บไซต์ ดี เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับคลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับ หาดูฟันเฟืองตัว ขวาสุดนะครับจะมีคำว่าฝึก ทักษะออนไลน์ หรือ online training ตรงนี้นะครับ ในส่วนอื่นก็เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับแต่ว่าในส่วนของการฝึก training อยู่ตรงนี้แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าจอ login นะครับถ้าเราเคยเข้าไปแล้วนะครับก็สามารถใส่อีเมล password เข้าไปนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆและนักเรียนนักศึกษาที่ยังไม่เคยคลิกเข้ามานะครับก็สามารถคลิกลงทะเบียนก่อนตรงนี้นะครับผมก็คลิกเลยนะฮะเราก็สมัครสมาชิกโดยการใส่นาย ชื่อสกุลอีเมลนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านเราก็ตั้งขึ้นมาเองจากนั้นก็กดตกลง รหัสผ่านแล้วก็ รหัสผ่านแล้วก็ username จะส่งไปที่อีเมลของเรานะครับ จากนั้นเราก็สามารถเข้าใช้นะครับ อพอได้เข้ามาแล้วนะครับผมผมสมัครไว้แล้วผมก็คลิกเลยนะครับ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบนี่ครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าของวิทัศน์การฝึกอบรม พัฒนาฝีมือแรงงานผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สิบหก สาขาวิชาประกอบไปด้วย ช่างซ่อมจักรยานยนต์ ประกอบอาหารไทย ภาษาญี่ปุ่น ช่างซ่อมรถยนต์ ช่างขับรถยนต์ ขับรถยกนะครับ อาชีพอิสระ ช่างเชื่อมไฟฟ้า ช่างเครื่องปรับอากาศนะครับ ช่างพ่นสีรถยนต์ ช่างซ่อมโทรทัศน์ ภาษาอังกฤษ ช่างไฟฟ้าในอาคาร ช่างตรวจซ่อมโน้ตบุ๊กและคอมพิวเตอร์ ช่างเชื่อม ภาษาเกาหลีและก่อสร้าง ทั้งตอนนี้มีทั้งหมด สิบหก สาขาครับ เรามาลองดูนะครับ ในแต่ละสาขากันดูว่ามี คลิปการสอนอย่างไรบ้างนะครับ ลองเข้าไปดูที่ ช่าง ซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับ คลิกเข้าไป นี่ครับ ก็จะมีรายการนะครับ อยู่ สี่ รายการนะครับ ตอนนี้ ถ้าเราอยากจะดูคลิปนะครับ เราก็คลิกที่ลิงก์ตรงนี้นะครับเขียวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้ ระบบสตาร์ท ลองคลิกเข้าไปดู ก็จะเป็นโลโก้ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานขึ้นมานะครับ ออกแบบโดยพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ อลองคลิกเข้าไปเลย
อืม อาการแค่นี้ เรื่องเล็กๆนะ เล็กน้อยๆแค่นี้ไม่เป็นไร
สาม ส่วนของระบบส่งกำลังและห้ามล้อ สี่ ส่วนของระบบรองรับน้ำหนัก เพื่อทำให้เกิดประกายไฟ spark จุดระเบิด ส่วนผสมระหว่างน้ำมันเชื้อเพลิงกับอากาศภายในกระบอกสูบ ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในจังหวะที่ลูกสูบเคลื่อนที่ใกล้จุดศูนย์ตายบนในจังหวะอัด ซึ่งในที่นี้เราขอกล่าวถึงเฉพาะระบบจุดระเบิดแบบ Capacitor Discharge Ignition System
นะ คลิปของ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเขาไปฝากไว้ที่ YouTube ดังนั้นนะครับเราสามารถดาวน์โหลดมาไว้ดูในช่วงออฟไลน์ก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดนั้นผม ได้เคยบอกไว้ในคลิปต้นๆนะครับในการดาวน์โหลด YouTube แล้วนะครับ จากนั้นเราสามารถให้คะแนนเขาได้นะครับนี่ให้ห้าเลยนะครับก็ปิดออกไป มีทั้งหมดสี่เรื่องนะครับสำหรับช่างซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับ จากนั้นเรามาดูอาหารบ้าง ครับในส่วนของอาหารนะครับก็มีเยอะนะครับ ในส่วนของอาหารเราเริ่มตั้งแต่ทำ เอาอะไรดีนะครับก็ต้องมี การทำพะแนง ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์การทำหมูหรือเนื้อสเต๊ะ การทำ ยำอะไรนะฮะการยำเนื้อย่างต้มข่าไก่อะไรแกงเผ็ดเป็ดย่างอะไรเงี้ย การทำผัดไทยลองดูผัดไทยนะครับคลิกเข้าไป คลิกเลยอันนี้ก็ฝากไว้ YouTube เช่นเดียวกันนะครับ
เจ็ดสิบ ทีเดียวครับ ลักษณะที่ดีของอาหารจานนี้นั้นก็คือ เส้นจะต้องมีความเหนียว นุ่ม สีเป็นสีน้ำมะขามเปียก
นะครับเราสามารถเปิดเต็มจอก็ได้นะครับคลิกเข้าไปนี่เห็นไหมครับแล้วก็เพลย์อีกทีนึง
นั่นก็คือ หวาน เปรี้ยว เค็ม และมีกลิ่นหอม ลักษณะของผัดไทยจะไม่แฉะ ไม่แข็ง เส้นจะไม่เกาะกัน และจะไม่มีกลิ่นของน้ำมะขามเปียก และน้ำมันไม่เยิ้มนะครับ ส่วนเคล็ดลับที่ทำให้ผัดไทยมีความอร่อยและน่ารับประทานมากก็คือ น้ำมะขามเปียกก่อนที่เราจะนำมาใช้จะต้อง
อ่า นี่นะครับก็ให้คะแนนสักนิดหนึ่ง ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับออกมานะ ขับรถ ยกบ้างนะครับมีสี่ตอนอลองเอาตอนที่สามเลยนะครับ
ก่อนการใช้รถยกยกสิ่งของต่างๆ สิ่งแรกผู้รับการฝึกจะต้องตรวจดูก่อนการปฏิบัติงานนั่นก็คือ ระบบภายในการควบคุมรถยก ขึ้นอยู่กับบอกความสามารถของรถยกคันนี้ที่สามารถยกสิ่งของหรือสัมภาระได้ เช่น รถคันนี้ยกน้ำหนักได้ สองพัน กิโลกรัม ยกได้สูง สี่ เมตร โดยจุดศูนย์ถ่วงของน้ำหนักตกอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตร
นี่ก็คือ เทรนนิ่งของการขับรถยกนะครับ ทีนี้ก็ลองช่างไฟฟ้าในอาคารดูบ้างนะครับ ก็มีหลายคลิปเหมือนกันนะครับอุปกรณ์ตัดไฟฟ้ากระแสเกินและการป้องกันคลิกเข้าไปดู ครับ
สามารถติดไฟได้ง่าย ต่อไปนะครับ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องป้องกันกระแสเกินสำหรับเมนสวิตช์แรงต่ำนะครับ ต้องสามารถตัดกระแสลัดวงจรได้นะครับ
ให้คะแนน
ถ้ามีขนาด
นี่อันนี้ก็เป็น ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ เราก็สามารถ เข้ามาเรียนรู้ได้นะครับมีหลายมีหลายเรื่องนะครับ อีกสักอันนึงนะครับ ก็ลองเอาภาษาญี่ปุ่นบ้างนะครับ อ่า ลองครับตอนที่สองเลย อันนี้จะเป็นหมวดของคำศัพท์อยู่นะครับ
だいにか。イミグレーション。語彙。
タイ、
ประเทศไทย
タイ。
นะครับ
日本、日本。
โอเคนะครับ
私。
อันนี้ก็เป็นส่วนของภาษาญี่ปุ่นนะครับก็ ลองเพื่อนๆลองเข้ามาศึกษาแล้วก็มาลองใช้งานดูนะครับว่าจะมีประโยชน์อย่างไรกับเราบ้างนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะในช่วงที่เราปิดเทอมแล้วก็ช่วงที่เราว่างๆก็คลิกเข้ามาศึกษาแล้วก็ทำการฝึกฝนตัวเองได้นะครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำเทรนนิ่งออนไลน์สำหรับเว็บไซต์ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับสิบหกสาขาวิชาชีพที่ เรา ลองไปฝึกปฏิบัติดูในตอนที่ปิดเทอมหรือเวลาว่างๆนะครับเพื่อจะได้เสริมทักษะของตัวเองนะครับดีกว่าที่จะปล่อยเวลาว่างนะครับในช่วง ที่เราได้หยุดพักในช่วงก่อนที่จะเปิดภาคเรียนนี้นะครับ สำหรับ ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเรียนหลักสูตรระยะสั้นนะครับวิทยาลัยสารพัดช่างนครหลวงก็ เปิดสอนระยะสั้นอยู่นะครับ ก็สามารถเข้ามา ทำการศึกษาและเรียนได้นะครับ ชั่วโมงละบาทเองถูกมากนะครับมีหลายสาขาให้เราเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปะประดิษฐ์อาหารไทยเบเกอรี่ ภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับก็มีให้เลือกสรรมากมายนะครับก็ฝากไว้ นะครับส่วนรายละเอียด เดี๋ยวผมจะนำเรียนในครั้งต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันก็ฝากไว้ถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์กดติดตามกด subscribe จะ ได้เป็นกำลังใจให้กับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ